สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นวัน มงคลนะครับ ตรงกับวันที่3มิถุนายนนะครับ ก็ เป็น วันแม่นะครับ ผมก็ได้ชวนครอบครัวเนี่ยมาสวน ที่คลองโปร่งแห่งนี้นะครับ วันนี้ก็จะมาชวนกันปลูกต้นไม้นะครับ เมื่อสักครู่ก็ได้ปลูกไปแล้วก็คือต้นไผ่ ไผ่นี้ก็เป็นไผ่จากจังหวัดน่านนะครับไผ่ใหญ่ นะครับเขาเรียกไผ่ยักษ์นะครับก็ได้รับความอนุเคราะห์มาจากน้อง อี้นะครับกลับมาเยี่ยมบ้านนะครับก็เอามาฝาก ถึงตอนนี้ก็กำลังจะปลูก ต้นที่อยู่ในมือผมนี้ก็คือ ยางแดงครับ ยางแดง ก็เมล็ดพันธุ์ก็ได้มาจากเพื่อนนะครับเพื่อนแป้ว นะครับก็ให้มาสัก 20-30 เม็ดนะครับแต่เพาะขึ้นอยู่ประมาณ10กว่าต้นวันนี้ก็จะปลูกสัก2ต้นตรงนี้นะครับหลังจากนี้ก็จะไปปลูกต้นมะค่านะครับมะค่า นะครับ ยางแดงเนี่ย นี่ข้างๆก็คือต้น ยางนาซึ่งปลูกมาแล้วประมาณ3 ปีครับในสวนยางนะครับก็สามารถที่จะขึ้นได้มองไปไกลๆนั่นก็จะเป็นต้นตะเคียนทองนะครับ ผมก็จะแซมไป เรื่อยๆนะครับในพื้นที่ แห่งนี้นะครับอ้าวมาดูกันครับนี่ คือการเอายางนา ยางแดงนะครับยางแดงลงแต่ว่าก็ใส่ปุ๋ยสักหน่อยแต่ปุ๋ยที่ถุงก็มีอยู่บ้างนะครับ อันนี้ก็คือต้นที่เพาะเองนะครับ สอบถามจากผู้รู้นะครับก็คือ น้องแป๊ะกฤษดารสหอมน้องแป๊ะก็บอกว่าถ้ามีสัก 3-4 ใบแล้วก็น่าจะปลูกได้น่าจะรอดนะครับผมก็อยากปลูกนะครับในวันมงคลแห่งนี้นะครับก็เลย เปลี่ยนต้นมานะครับดินก็หลุมดินก็เอาง่ายๆครับเราคิดดูว่าต้นไม้ที่อยู่ในป่าเขายังงอกเองได้นะครับไม่เห็นต้องมา ทำดินอะไรให้ สวยหรูมากมายนะครับ นี่ ก็ประมาณนี้ครับนี่คือต้นยางแดงนะครับที่เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวตามมาดู มะค่าครับมะค่า ตรงนี้ก็ตั้งใจที่จะ ลงนะครับ มะค่านี่ก็ผลผลิต ที่เราได้ทำเองนะครับก็คือเมื่อ ก่อนหน้านี้ที่ผมได้ เอาเครื่องเจียนะครับเจียเมล็ดแล้วก็เพาะตอนนี้เพาะก็งอกงามมาขนาดนี้นะครับ วันนี้ก็จะปลูกมะค่าบริเวณตรงนี้สักประมาณ20 ต้นนะครับในวันมงคลนะครับมะค่าสร้างคุณค่าให้แก่แผ่นดินนะครับเติมรอยยิ้มให้แก่แผ่นดิน นะครับสร้างความ ชุ่มชื่นนะครับช่วยกัน นะครับ ความมุ่งหวังจริงๆแล้วผมก็อยากให้พื้นที่แห่งนี้เป็นพื้นที่ที่ สร้างความสดชื่นนะครับสร้างโอโซนให้แก่ธรรมชาติ ให้แก่พวกเรานะครับ ทำอย่างไรการพัฒนาจะยั่งยืนเขาบอกว่าต้อง เก็บรักษาทรัพยากรจากรุ่นสู่รุ่นเพื่อให้คนรุ่นหลังได้ใช้ทรัพยากรอย่างเท่าเทียมกันไม่หมดไปในรุ่นของเรานะครับ นี่ก็มาคือมะค่านะครับ ทราบคุณค่า นะครับ ก็ฝากกับทุกท่านนะครับ เราสามารถที่จะร่วมกัน วันละเล็กวันละน้อย ปลูกวันละต้นสองต้นก็ได้นะครับทำไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็จะมีความสุขพวกเรานะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือแผ่นดินแห่งนี้นะครับ แผ่นดิน ที่เราได้อาศัยใบบุญอยู่ก็คือประเทศไทยของเรานะครับ ก็จะมีความร่มรื่นน่าอยู่ต่อไปครับ ขอบคุณครับ